สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน มาพ้อกับบ่าวนนท์คนอำนาจเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่เด้อพี่น้อง วันนี้พามากินซอยจุครับผม เนื้อติดมันครับบ่เป็นเสียเด้อพี่น้องนี่ แล้วก็มีสามสิบกีบแล้วก็ คันคู่หน้ามันพี่น้อง อืมแจ่วขมครับผม ก็บรรยากาศหนองน้ำมึนครับพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ หนองบักใหญ่เลยครับอยู่ห่ม ห่มใหม่นะครับเนาะ ผักกับบ่มีพี่น้องบ่ได้เตรียมมาครับมีแต่ผักไอ้ ใบลำเทิน <coughs> มีแต่ผักใบลำเทินนี่แหละพี่น้อง กินบ่ได้ดอกเอามาวางไว้ซื่อๆมา บ่ต้องเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิซอยสู่เบิ่งได้บัดนี้ เอาไว้นี่ซะก่อน ซอยไปนำกินไปนำเนาะพี่น้อง เอา ตอนที่ใหญ่ๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง เอา ขออนุญาตซอยก่อนเด้อพี่น้องมันเป็นจังไดล่ะอย่างนี้มันบ่ถนัดปานใด เอา เอาซ้ำนี่ล่ะก่อนพี่น้อง หิวแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ อืมแจ่วขมๆเลย เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เอา อืม อืม บ่าวนนท์ยืนเอาเด้อพี่น้อง นั่งบ่ได้มันคอยลงไป ตั้งโต๊ะก็บ่ได้ อืมคำนี่เพียพี่เพียน้องเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้บรรยากาศดีอีหลีพี่น้องร่มบือบือเลยครับ อืม ตัวนี้มันอยากเป็นไข่เนี่ยจังหน่อยนะพี่น้อง อืมใส่ไข่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ไว้พี่ละ อืม แม่งทู่ก็ได้ โอ้ ใส่นำกันมันสิบ่คำใหญ่โพดบ่พี่น้อง พู้นน่ะ อืม เอาสามสิบกีบพันเนื้อเบิ่งกันนะพี่น้อง อะไรมันบ่ค่อยหลายครับผมไปซ่าโพดมื้อเช้านี่ เลยเหลือซ้ำนี่ พอได้มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตับกระเบิด อืมอืมอืม เบิ่งใหม่กันนะคือเป็นที่แสบๆอยู่เบิ่งกันเนาะ มีมันนะพี่น้องเอาออก ได้ผักนะพี่น้องกินบ่ได้ เรียกว่าสิเลาะมาเบิ่งสถานที่ไว้ซื่อๆล่ะพี่น้อง มาแล้วมันก็เลย เฮ็ดเลยการข้านกลับไปอีก เอา อืม อืม เนี่ยซ้ำ เอา พี่น้อง กินซ้ำอิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ